มา ถึงแล้ว ทั้งที่ ไม่อยากจะมา เดินทางด้วยรถไฟ4 ชั่วโมงจากกุมมะ สู่คามาคุระที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง หนึ่งในสุดยอดสถานที่ท่องเที่ยว ผู้คนมันเยอะเกินไปแล้ว
ตอนที่ 1 คาราคุระเป็นสถานที่ที่น่ากลัว
วันนี้ ตื่นเช้าเป็นพิเศษเลยแฮะ เป็นบ่ายแสนสงบอีกวันสินะ ฉันชื่อมุยุอิจิกะ อายุ 19 ปี เป็นนี้ที่เอาแต่เก็บตัวอยู่ในบ้าน ด้วยบุคลิกส่วนตัวทำให้ฉันใช้ชีวิตอยู่แต่ในเงามาตั้งแต่สมัยประถม พอขึ้นม.ปลาย ก็พยายามดิ้นรนจนสอบติดโรงเรียนชื่อดังได้ แต่สุดท้าย พอเรียนตามคนอื่นไม่ทัน ก็เลยออกจากโรงเรียนมาตอนม.4 ตอนนี้ ก็ผ่านมา2 ปีแล้ว ไม่ใช่ว่าฉันพอใจกับสถานการณ์ตอนนี้หรอกนะ แต่ว่า อีเวนต์ quest อัปเดตแล้ว อีเวนต์อัปเดตแล้ว งั้นไว้ค่อยพูดเรื่องนี้ที่หลังแล้วกัน
มุยุจัง หรือว่านะ อยากได้ภาพอีกนะ ช่วยทำให้ได้อีกหรือเปล่า
อันตราย อันตราย เมื่อกี้คิดว่า วงจรชีวิตอันแสนอุบาทนี้จะจบลงวันนี้ซะแล้วสิ เอาละ ฉันกำลังช่วยงานของคุณน้ากับสามีที่เปิดร้านเบเกอรี่อยู่ในคามาคุระ ช่วยทำพวกโปสเตอร์กับป้ายเมนูในร้าน ตั้งแต่เริ่มใช้คอมพิวเตอร์ อาจจะเพราะฉันเป็นโอตาคุ ก็เลยใช้มันได้ค่อนข้างเก่ง ตอนแรกก็แค่เลียนแบบพวกป้ายที่เคยเห็น แต่พอทำไปเรื่อยๆ กลายเป็นว่าฉันทำมันออกมาได้ค่อนข้างดี ฉันได้เงินค่าขนมอันมีค่า 5,000 ถึง 6,000 เยนต่อเดือน
เปิดบริษัทของตัวเอง CEO วัย 19 ปี
CEO วัย 19 อายุเท่าเรา โลกใบนี้มันหมุนเร็วเกินไปจนตามไม่ทันซะแล้ว อีกไม่นานฉันก็จะ20แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ น้องเองก็ใกล้จะขึ้นประถมปลายแล้วด้วย
พี่ยังเด็กอยู่นี่นา จะทำตัวเป็นเด็กก็ปกตินี่นะ
อีกไม่นานเธอก็ต้องรู้แน่ ว่าพวกว่างงานหรือเก็บตัวมันหมายถึงอะไร ต้องรีบ ต้องรีบทำอะไรสักอย่าง พอจะมีทาง ทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นภายในวันเดียวบ้างหรือเปล่านะ ไม่เกี่ยวกันเลยสักนิดอะ เราโยนสถานะของตัวเองทิ้งไปตั้งแต่ตอนลาออกแล้ว ถึงนี่พอจะจ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายได้เพราะเงินจากคุณนะ แต่ไม่มีทางจะใช้ชีวิตแบบนั้นไปได้ตลอด ต้องรีบหางานพาร์ทไทม์ทำแล้ว แล้วก็ ไม่เอางานใกล้บ้านเด็ดขาด มีคนรู้จักสมัยเรียนอยู่เยอะเกินไปอะ
เอ๊ะโคจิกะนี่นา รู้จักเหรอ ก็คนที่ลาออกจากโรงเรียนไง แม่คะจะทำเสร็จแล้วนะ
กลับมาแล้วเหรอ ยินดีต้อนรับค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ เอ๊ะหรือควรจะพูดว่าเราสวัสดีหรือเปล่านะ
พี่สาวเพิ่งจะทำงานแสนสำคัญเสร็จเลยนะ แม่ช่วยบอกคุณนาได้หรือเปล่า หนูอัพขึ้นแรงให้แล้วนะ
คุณน้าเนี่ยเพิ่งจะส่งข้อความมาบอกเองนั่นแหละจ้า รอบนี้เองก็ยังสุดยอดเหมือนเดิมเลยนะ ถ้างั้นมุยุจัง
อะไรเหรอ
คือว่านะ คุณน้าเคกับคุณลุงโกอิจิน่ะ เขามีเรื่องอยากจะถามนะจ้า คือว่า หนูพอจะไปช่วยงานร้านเบเกอรี่ที่คามาคุระได้หรือเปล่าจ๊ะ
ไม่เอา ก็พวกเราอยู่กุมมะนี่นะ คามาคุระมันอยู่ไกลจะตายไปอะ อีกอย่างช่วงนี้หนูไม่ได้ออกไปร้านสะดวกซื้อ จะให้ไปในที่ที่คนเยอะๆแบบนั้นมัน 10,000 50,000 หมื่นเยนหมุนกาชาแบบ10 โลได้ตั้ง16 รอบเลยนะ ไม่สิซื้อเครื่องสวิชได้ตั้ง7เครื่อง หรือแม้แต่ PS5 AR version ก็ยังซื้อได้เลยนะ
แม่ไม่ค่อยรู้เรื่องร้านเบเกอรี่สักเท่าไหร่และไม่รู้ว่าเขาอยากให้ช่วยอะไรนะจ๊ะ
ใจเย็นไว้มุยุ
แต่ว่านะเป็นงานที่ไม่ต้องเกี่ยวกับอายุ ไม่ต้องมีประสบการณ์การทำงาน หรือวุฒิการศึกษาก็ได้ ขอแค่อยากทำงานจริงๆก็พอ เงินพวกนี้เองก็เป็นค่าจ้างล่วงหน้าด้วยนะ ถ้าทำได้ดีก็อาจจะได้เพิ่มอีกก็ได้
มันจะต้องมีอะไรซ่อนอยู่ใต้ข้อเสนออันแสนสุดหอมหวานนี้แน่ๆ พอมาคิดดูแล้ว เราเองก็มักจะคิดถึงแต่ผลลัพธ์ในปัจจุบันจนทำให้ตัวเองลำบากในหลายๆครั้ง เพราะงั้นครั้งนี้ก็ต้องตั้งสติให้ดี เราต้องต่อรอง
สถานีต่อไป โยโกฮาม่า
นี่มันงั้นเหรอ ฉันก็ได้แล้วฉันได้พ่ายแพ้ให้กับข้อเสนออันแสนหอมหวานแล้วก็ตอบตกลงไปแล้วสินะ ว่าไป ของที่ให้พกมานี่มันก็เวอร์กันไปหน่อยไหมนะ หรือว่าจะให้ฉันค้างคืนที่นี่อย่างนั้นเหรอ อะสถานการณ์แบบนี้ มักจะจบลงที่การถูกฆ่าตอนหลับนี่นะ
เอ๊ะ เออเออเออนั่นสินะ อิจิกะจังสินะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ค้างคืนเหรอ ทำเอาความทรงจำเรื่องทัศนศึกษาสมัยม.ต้นเด้งขึ้นมาเลย ที่นี่คือ คามาคุระ ผู้คน เยอะเกินไป ไม่ไหวแล้ว อยากกลับบ้านน่ะ รีบทำงานให้เสร็จแล้วกลับบ้านดีกว่า ฮะ อะไร ทำไมถึงได้จ้องเราเขม็งแบบนั้น อะไร อะไร มีอะไรติดหน้าเราอยู่เหรอ หรือว่าเราทำตัวน่าสงสัยอย่างนั้นเหรอ
มาม่าชิบะจังล่ะ
ชิเบะ
เอ๊ะ โอ้จริงด้วยแฮะ ชิเบะจัง
อะไร อะไรกัน อะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้นที่คามาคุระกัน ไม่ได้ ออกมาข้างนอกตั้งนาน อยู่ๆขยับตัวหนักขนาดนี้ แย่สุดๆรู้สึกแย่สุดๆไปเลย
ระยะทาง 150 เมตร
ถ้าจำไม่ผิด ร้านน่าจะตั้งอยู่แถวๆนี้ งั้นที่นี่ก็ ดู หรูหราจัง เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าชื่อร้านมัน
เอ๊ะมายุจังทางนี้ทางนี้
เอ๊ะ เสียง น้าเคนี่นะ ในที่สุดก็ได้เจอคนรู้จัก
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ
ฮะ เอ๊ะ คือว่า ท้องมัน ไม่สิแผลพวกนี้มัน คือว่ายินดีด้วยค่ะ คือดูแลตัวเองด้วยนะคะ
อืม ก็คุณโคอิจิน่ะท้องมันก็เลยเป็นแบบนี้มา8 เดือนแล้วล่ะ เออ
แผลพวกนี้ก็ได้มาตอนมีเรื่องกับพวกโจร
โดนรถบรรทุกชนเพ่อมัวแต่ไปเล่พวกนกจนไม่ได้มองทางไม่ใช่ได้ไงนะฮะ
อ้าวชิบหายความแตก
คิดว่าหลุดออกมาจากนิทานสมัยก่อนหรือยังไง
แต่ว่าฉันก็ดีใจมากเลยนะที่มายุจังยอมมาช่วยนะ
นั่นสินะคะ แล้วอยากให้ช่วยอะไรงั้นเหรอคะ
ช่วยได้มากเลยล่ะ ตอนแรกที่มายุจังตกลงจะมาช่วยที่ร้านน่ะเรายังไม่อยากจะเชื่อเลยเลยนะ ถึงจะท้องเป็นแบบนี้แต่ก็ยังพอจะช่วยงานที่ร้านได้อยู่หรอกนะ แต่ว่าตอนนี้น่ะต้องดูแลคุณโคอิจิอยู่ด้วย ตอนแรกที่คุยกับพี่เขาก็กังวลอยู่หรอก แต่ว่าถ้าโมยุจังปฏิเสธขึ้นมาจะทำยังไงดีน่ะ
คิดว่าอยากให้หนูช่วยคิดเมนูใหม่หรืออะไรแบบนั้นซะอีก
เปล่าหรอกอยากให้มาช่วยงานบริการลูกค้านะจ๊ะ
หนูจะกลับบ้าน
เดี๋ยวสิโมยุจัง
ไม่ไหวหรอกค่ะหนูไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนเลยนะ แค่คุยกับคนแปลกหน้าให้ปกติยังทำไม่ได้เลย ช่วยอะไรไม่ได้หรอกค่ะ
เรื่องนั้นน่ะไม่จริงสักหน่อยนะในร้านนี้น่ะโมยุจังน่ะได้รับความนิยมมากๆเลยนะ ดูสิจ๊ะ
มุยุอิจิกะอายุเป็นความลับ เธอเป็นคนที่ออกแบบโปสเตอร์กับป้ายเมนูให้กับร้าน ถึงจะขี้อายไปบ้างแต่ก็น่ารักมากเลยนะ
คุณน้าเขาอยากได้มัสคอตหรืออะไรทำนองนั้นนะจ๊ะ
เอ๊ะ แต่หนูไม่ใช่นักวาดหรืออะไรแบบนั้นสักหน่อย แต่ก็ มาสคอตงั้นเหรอ จิ้งจอกทิเบต หน้าตาเหมือนคุณลุงเลย ดูโล่งแปลกๆจังนะ เอาเถอะ มาสคอตก็ต้องเรียบๆแบบนี้แหละนะ หนูอัพไฟล์รูปขึ้นคลาวด์ให้แล้วนะ ให้คุณน้าโหลดเอาได้เลยค่ะ อะไรกัน
มาม่า ชิเบะจังล่ะ
เออจริงด้วย
พูดถึงไอ้นี่เองเหรอ
ชิเบะซึเนะจังที่โมยุจังวาดน่ะได้รับความนิยมมากๆเลยนะ ผู้ลูกค้าบอกว่าความไร้ชีวิตชีวากับดวงตาตายซ่าของมันน่ะน่าดึงดูดมากๆเลยล่ะ
แต่หนูไม่เคยเห็นรู้เรื่องเลยนะก็เว็บไซต์มัน
น้าไม่ค่อยได้อัปเดตข้อมูลบนเว็บไซต์เท่าไหร่นะ แต่อัพลงอินสตาแกรมนะมีคนชอบเยอะมากๆเลยล่ะดูสิ
อยู่ดีๆก็โดนจับโยนขึ้นแสงแบบนี้ รับไม่ไหวแล้ว
ตอนที่น้าบอกว่าอยากได้รูปของมุโยจังพี่ก็ส่งรูปนี้มาให้น่ะเพราะงั้นมุโยจังก็เลยกลายเป็นตัวแทนของชิเบะซึเนะจังน่ะ มีบางคนคิดว่าชิเบะซึเนะจังก็คือตัวของมุโยจังเองด้วยนะ
ฉันทำหน้าตาตายเศร้าแบบนี้จริงดิ
ทั้งที่จริงๆแล้วน่ะมีต้นแบบมาจากคุณโคอิจิแท้เลยนะ
ก็ตอนฝึกงานอยู่ที่ฝรั่งเศสนะก็มีคนเคยพูดว่าฉันเหมือนกับพวกซามูไรอะไรประมาณนั้นเนี่ย เธอเองก็เห็นเป็นแบบนั้นใช่ไหมล่ะ
คือว่า
แต่ว่าตอนที่โดนชิเบะซึเนะของโมโยจังแย่งความสนใจไปก็แอบน้อยใจไม่ใช่ได้ไงน่ะ ฮาโลวีนปีที่แล้วก็ถึงกับใส่หัวจิ้งจอกเลยด้วยนะ
คุณเคโกะใช่โกะเลย
แต่ว่าหนูเป็นแค่คนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเองนะ ทำไมถึงให้หนูมาทำงานบริการที่ร้านกันล่ะคะ
โมโยจังดูสิ นี่เป็นภาพที่พวกเด็กๆวาดมาให้นะ
นี่มัน จิ้งจอกทิเบตเหรอ บางที การเป็นที่ชื่นชอบของคนอื่นมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด เด็กคนนั้นเองก็ อาจจะไม่ใช่แบบนี้
มาม่าชิเบะจังล่ะ
แต่ว่าต้องเป็นแบบนี้แน่ๆ
มาม่าชิเบะจังล่ะ
เพราะงั้นมีเรื่องที่อยากจะถามกับมุยุจังน่ะ
เอ๊ะ
ร้านของพวกเรามีลูกค้าประจำอยู่นะจ๊ะ นอกจากขาดผู้จัดการแล้วก็ยังขาดพนักงานบริการพวกลูกค้าอีกน่ะ ถ้าหากฉันหยุดพักก็จะไม่มีใครคอยดูแลร้านค้ากับพวกลูกค้าด้วยน่ะโมโยจังเองก็เห็นแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าพวกลูกค้าน่ะชอบโมโยจังขนาดไหน เพราะงั้นเลยอยากให้โมโยจังน่ะ มาเป็นผู้จัดการได้ให้ชั่วคราวนะจ๊ะ
อ๋อ ฮะ ไม่มีทางผู้จัดการเนี่ยนะ หนูช่วยอะไรไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่จริงสักหน่อยนะจ๊ะโมยุจัง โมยุจังมีส่วนร่วมกับร้านของเรามาตั้งครึ่งปีเลยนะ ก็ทุกคนเอาแต่พูดว่าชิเดซึเนะอย่างนั้นชิเดซึเนะอย่างนี้เพราะงั้นน่ะเมื่อ1 เดือนก่อนก็เลยตัดสินใจจะเปลี่ยนชื่อเลยนะ
นี่เรา มีอิทธิพลขนาดนี้เชียวเหรอ
คุณเคโกะกดดันเกินไปหรือเปล่านะ
ต่อให้คุณโคอิจิหายดีแล้วฉันก็เริ่มมีเวลาว่าง แต่ฉันก็ยังอยากจะจ้างพนักงานเพิ่มอยู่ดีนะจ๊ะ อยากจะ ลองเริ่มเปิดสาขาใหม่ด้วย ถ้ามีผู้จัดการอย่างโมโยจังแล้วก็ต้องสนุกมากๆแน่ๆเลยล่ะ
ฉัน ผู้จัดการ
อือฮึ ตั้งแต่เห็นป้ายเมนูที่โมโยจังเป็นคนทำ ฉันก็รู้สึกได้เลยล่ะว่าเธอต้องเข้าใจในร้านของพวกเราจริงๆแน่ๆน่ะ ไม่แน่นะโมโยจังอาจจะได้เป็นผู้อำนวยการสักวันเลยก็ได้นะ
ผู้จัดการร้าน เส้นทางคำมั่นสัญญาไม่น่าใช่นะ ผู้อำนวยการ อนาคตอันแสนสดใสกำลังรอฉันอยู่ ไม่น่าใช่ตอนนี้ คุณน้าแค่ คุณลุงโคอิจิ หนูจะทำค่ะ
จริงเหรอ
หนูจะต้องเป็นสุดยอดผู้จัดการ ไม่สิ หนูจะต้องเป็นสุดยอดผู้อำนวยการที่เหมือนกับที่คุณน้าหวังไว้ให้ได้เลยค่ะ
เอ๊ะ เอออืม
เห็นไหมล่ะ
เออทิเบตจังไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ จริงด้วย
ไม่ใช่สิ คือว่า ไม่ใช่อย่างที่คิดนะคะ